โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กันเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมก็คือยังไม่มีการอัปเดตนะ <laughs> คือผมรอมันเนิ่นนานนานมากพอๆเพื่อนๆเลยนะครับนะ รอรอรอนะฮะ แต่ว่าแผ่นใหม่ก็ยังไม่มาสักทีครับ คือเขาไม่ได้บอกว่า อืม เดือนนี้วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะแหมผู้เอ่อผู้พัฒนาก็หมกเหมือนกันนะ สงสัยอาจจะมีติดขัดอะไรเยอะแยะเลยผมว่านะ เพราะว่าบั๊กหลายๆอย่างเลยนะในในเกมเนี้ยคือที่ที่เขาต้องแก้นะครับ ถ้า patch ใหม่มาเนี่ยเปลี่ยนหน้าเกมใหม่เนี่ยบั๊กพวกนั้นควรจะหายไปด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเขาจะอัพสักครั้งหนึ่งอะนะผมว่านะเขาก็คงแบบเอาแบบเนียบๆอะไรอย่างงี้นะมาวันนี้ถามว่าทำอะไรหรอ ไม่มีอะไรจริงๆครับเพื่อนๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยตอนนี้นะแล้วทำอะไรดีอะแต่ว่าเห็นมีคอมเมนต์มาแบบเอ้ยพี่ลองทำที่หอดูดาวใช่ไหมที่โรงนา เดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรก็อย่าลืมนะครับ น้องๆสัตว์ทั้งหลายนะครับ เราต้องดูแลเขาก่อนนะ
เออ มึงต้องดูแลพวกกูก่อนรู้เปล่าอ่ะมึงจะเที่ยวจะหายิงจะปี้ใครอ่ะมึงดูแลพวกกูก่อน ไม่งั้นกูตายห่าโชว์นะเว้ย
โอ้ก็ต้องดูแลมึงอยู่แล้วแหละเผือกนะแหมกลัวจะอดเหลือเกินนะ เอ่อฟาร์มหมูเราก็ค่อนข้างจะอืมเริ่มมีครี่เยอะแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้เก็บนานเลยนะ <laughs> นะไม่ได้เก็บนานแล้วก็หมูนี่รู้สึกว่าตัวจะเป็นแบบ big size แล้วนะครับเพื่อนๆนะ big size ที่สามารถขายได้แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งขายเลยนะ ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีวะ <laughs> ทำเมนูขายนี่มันก็ยังไงอยู่นะ แต่ถ้าเอาไปทั้งตัวเนี่ยขายได้ง่าย ๆเลยนะใช่ไหมทองแดง
มันแล้วครับผมเอาไปขายให้แมทนี่ มันอยู่เต็มแมทแล้วนี่ไม่รู้ทำพลือแล้วนี่อ่ะผมไว้เดินไปปลานูมั่งนี่ ติดอีตายโองแล้วนี่ไม่รู้ทำพลือ
สรุปว่ามึงทองแดงหรือว่ามึงใต้วะทองแดงอะ <laughs> งั้นมึงก็ใต้ไปเลยแล้วกันนะ นะน้องหมูเราในฟาร์มนี้ครับแออัดมากๆเลยนะครับ แล้วนี่มาดูน้องชมพู่เป็นไงบ้างน้องชมพู่
โอ้หนูก็ยังอยู่ที่เดิมเลย หนูไม่ได้ออกไปไหน ออกไปดูโลกกับเขาเลยทำไมหนูออกไปไม่ได้สักทีอ่ะ
อืมก็อยากจะปล่อยออกไปนะ แต่หนูจะผสมฟิวชั่นกับพวกเพื่อนๆหมดเลยนะน้องหนูนะ อดใจรอก่อนแล้วกันนะ patch หน้าเนี่ย หนูอาจจะได้แบบบ้านใหม่แบบดูดีดูดีมีคู่ชีวิตเอาเอาหรือเปล่า
โอ้ก็ดีนะถ้าหนูมีคู่ชีวิต หนูจะได้ไม่เหงา หนูจะได้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปี้กูด้วยนะ
เดี๋ยวปิ๊บปิ๊บปี้เดี๋ยวนะมีเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยพี่ ถ้าพี่คุยกับไอ้สองสีหรือเปล่าวะให้พี่ใส่ซับด้วยนะ คือ ฟังฟังไม่ออกจริงใช่ไหมครับ <laughs> ไอ้สองสีมันเสียงมันฟังยากใช่ไหมเพื่อนๆนะสองสีเสียงมึงฟังยากปะ
โอ้อีฉันก็ฟังไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกนะ ก็ตั้งใจฟังดีๆ อีฉันก็พูดแบบดีๆ แบบใจเย็นๆแล้วนี่ทำไมพวกพี่ๆเพื่อนๆฟังไม่รู้เรื่องล่ะ อีฉันก็งงเหมือนกันนะ อีฉันก็มีชีวิตหัวใจเหมือนกันนะ ฟังฉันดีๆหน่อยสิ อีฉันก็เป็นวัวนี่แหละ
มันพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับวัวไอไอไอสองสีเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าหลุดโลกนะครับนะคำพูดเราอาจจะงงๆกับการพูดของมันนะเพราะว่าหัวสมองมันแบบสับสนวกวนนะครับ <laughs> รวมถึงคนพากย์ด้วย คนพากย์นี่คือสับสนไปหมดแล้วนะเสียงไหนต่อเสียงไหนนะมั่วไปหมดเลยนะครับผม แล้วรถเราหายไปไหนหมดวะเนี่ยวันนี้อ๋อลืมไปนะครับรถผมจอดไว้ที่ทดลองตรงนู้นไงไอ้ที่ว่าทำที่เหินนะนะ ไอ้คลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งปล่อยไปนะครับ ก็คือเราทำที่เหินรถกันมีบางคนเขาบอกว่าพี่มันใช่ที่เหินเหรอ <laughs> ผมทำได้แค่นี้เองครับนะ คือไอ้คลิปเนี่ยผมทำอ๋อตอนนั้นกว่าจะเสร็จก็ล่อไปตีสี่กว่าแล้วครับคือนั่งกว่าจะ render คลิปโอ้โหโคตรใช้เวลาฮะ ถ้าเพื่อนๆทำคลิปน่าจะรู้นะว่าว่าเวลา render แล้วก็การตัดต่อเนี่ยมันใช้เวลานานโคตรๆนะครับกว่าจะได้นอนเนาะเดี๋ยวผมจะเอาพี่บึ้มไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูตรงฟาร์มตรงนู้นหน่อย เห็นมีเพื่อนๆบอกว่าทำหอดูดาว หอดูดาวนะคิดยังไม่ออกนะครับว่ามันจะทำยังไงดีอะนะแต่ที่ลงนาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับที่ผมจะเอาไก่ยักษ์ไปเลี้ยงนะครับไม่รู้ตอนนี้ตายหรือยังนะเพราะว่าเล่นแต่ละ อี พี นี่ผมผมยังไม่เคยไปดูไก่เลยนะ <laughs> ไม่รู้มันเป็นไก่ยักษ์ให้ผมหรือยังนะอ่ามาถึงแล้วครับเนี่ยไปดูไก่หน่อยสิผมว่าน่าจะตายหมดแล้วแน่ๆเลยอะ เพราะเราแทบแบบไม่ดูแลเลยนะปล่อยปละละเลยแบบปล่อยทิ้งไปเลย โอ้โหช็อกหมดเลย <laughs> เรียบร้อยครับ คือไอ อี พี ล่าสุดเดี๋ยวผมทำไอ้นั่นใช่ไหมสะพานอ่ะคือมันใช้เวลานานมากๆครับแล้วก็คือลืมไปเลยนะว่ามีไก่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแบบไม่ได้สนใจใยดีมันเลย มันตายจริงด้วยแล้วก็อาหารน้ำก็ยังไม่หมดนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับสำหรับเกมนี้คือ ถ้าเราไม่อยู่นะพื้นที่บริเวณนั้นแล้วก็ไป save อ่ะคือมันจะไม่ save ข้อมูลตรงตรงนี้ให้ครับก็คือแบบสมมุติว่าไก่มันหิวน้ำใช่ไหมหิวอาหารก็คือมันจะไม่ save แล้วคือปล่อยตายเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็สังเกตได้ง่ายๆอาหารไม่ลดเลยน้ำไม่ลดด้วยอืมนั่นแหละ อืมผมไม่รู้จะทำอะไรดีครับเพื่อนๆ <laughs> ด้วยความที่แบบว่ามันมี limit นะครับตรงนี้นะมันไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้เลยครับนะผมทำอะไรบ้าอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยดู ผมพยายามจะขึ้นหลังคานะ <laughs> ว่างจัดล่ะไม่ได้ว่างนะครับ ไม่มีคอนเทนต์นะครับนะคิดอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะต่อต่อไปก่อน ดูสิว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน ตอนแรกก็ว่าจะตัดออกไม่ไม่ต้องใส่ไปหรอกท่อนเนี้ยแต่เออไหนๆก็ทำมาแล้วอะให้ดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า โอเคหวังว่าจะไม่ร่วงนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขอขึ้นไปหน่อยเถอะกูพยายามมามากแล้วเออ อีกนิดเดียว <laughs> ไม่ได้ เออเราต้องถอดชิ้นนี้มาครับผมโอเค อันนี้คือสามารถถ้าขึ้นได้ก็คือขึ้นได้ครั้งเดียวนะครับถ้าเกิดตกก็คือจบเลยเอาบันไลแล้วทำไมมันไม่ขึ้นเขียววะเนี่ย อ่าเจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมเจอมุมอือหือสุดยอดแล้วก็ถอดข้างล่างมา อันไหนก็ได้อะข้างล่างตอนเนี้ยเอาหมดอะเออได้เหลี่ยมแล้ว อึ๊บนี่เอาที่ เอ้ยขึ้นได้ว่ะ ทำเป็นเล่นไป เย็ดโคตรสูงครับตรงนี้นะผมไม่คิดว่าผมจะขึ้นได้นะแต่ว่าผมพยายามต่อไปทีนิดทีหน่อยนะครับไงขึ้นได้เฉยโอ้โหกังหันลมตรงนี้ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับนะมันเป็นเอ่อแนวแบบ โบราณโบราณหน่อยนะครับ ถ้าเรายืนตรงกลางกังหันลมจะร่วงมาวะเนี่ย ไหนลองลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องงั้นไหม สนุกแล้วกูทีนี้ <laughs> เอา จบเลยแม่ ให้เล่นแค่แป๊บเดียวเองอ่ะโธ่กำลังสนุกเลยนี่ถ้าจะขึ้นใหม่ก็ขึ้นยากเลยครับนะ อืมมันทำยากครับถ้าเกิดว่าจะให้ต่อพื้นที่ขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบมันไม่เสมอกันนะว่าจะทำหอดูดาวแหละตอนแรกอะแต่ มันผมผมลองวางไอ้พื้นพื้นนี้ดูแล้วนะครับมันมันไม่แมทกันครับนะถ้าทำไปมันก็ไม่น่าเสร็จ เพราะว่ามันจะวางท่อนต่อไปไม่ได้นั่นเองตัวนี้อะไรวะเนี่ย ไปหาพื้นที่ต่อครับนะไม่มีอะไรเล่นมันก็จะเงาเงายังไงไม่รู้อะ <laughs> ความรู้สึกมันเงาเงาอะเอาตรงๆนะมันเหงาเหลือเกินเออเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่กลับไปด้วยนะอาหารกับน้ำนะครับ เพราะว่าอาหารกับน้ำเนี่ยเราสามารถเอาไปให้ไก่ที่ฟาร์มเรากินได้ต่อนะครับอีกตั้งสองถุงสองถังเนี่ย เก็บเก็บเก็บ อ่ะมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเอาของลงก่อนนะครับผม พอดีแหละก็คงตอนเช้าอีกอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปหาทำอะไรกันสักหน่อย <laughs> ตอนนี้กลับบ้านมาก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับเร็วมากๆเลยเวลานะแค่แป๊บๆเองหายไปแล้ววันหนึ่งแม่ อาหารไก่หมดหรือยังครับอืมน้องไก่หมดหรือยังอันเนี้ย ไม่น่าจะเหลืออ๋อยังเหลืออยู่ อ่ะสวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยนะครับมาเราไปตามหาความฝันกันต่อครับว่าเราจะทำอะไร <laughs> ถึงกับตามหาความฝันก็เลยเหรอนะมันมีอยู่โซนหนึ่งนะครับมันเป็นที่ที่แบบเป็นเขาที่สูงมากๆนะครับ ผมไม่แน่ใจผมจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอแวะเวียนไปดูหน่อยน่าจะแถวๆนี้เออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ไปบ้าเอ้ย นะน่าจะเป็นเขาเนี้ยแหละครับคือผมเคยขับผ่านมาแล้วก็แวะขับรถขึ้นไปเฮ้ยมันขึ้นได้เว้ยก็เลยเอ้ยน่าสนน่าสน แต่มันยังมี limit การขึ้นอยู่นะครับว่าขึ้นได้ไป ระดับไหนนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แต่เหมือนเขาจะทำบล็อกกั้นไว้นะครับห้ามเข้าไปแบบเป็นร่องหนนะนะเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าผมเดินมาปุ๊บมันมันจะเข้าไปไม่ได้แล้วเห็นไหมโอ้โหน่าเสียดายถ้าเกิดเข้าไปได้อีกนะแจ่มเลยอะดูดิ เนี่ยหุบเขามันเจ๋งมากครับตรงเนี้ย ถ้าจะทำเป็นที่พักอะสวยงามเลยแหละผมว่านะผมจะยื่นหรือไม่ก็ทำเอ่อทำแบบว่าทำบันไดขึ้นไปด้านบนอะเป็นบ้านต้นไม้สูงๆน่าจะได้ป่าวะ เออน่าสนใจนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองตัดสักต้นดูก่อนครับ นี่ถอดมาเลย วางได้ไหมอืมพื้นที่เรียบด้วย แต่ว่ามันจะเรียบได้สักแค่ไหนกันเชียว <laughs> เออเดี๋ยวนะ มาผมหาอะไรเล่นได้แล้ว <laughs> เออมันก็แปลกนะครับว่าอืม ไอ้ภูเขาข้างหน้าผมเนี่ยมันไม่สามารถแบบเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวางต้นไม้เนี่ย เราสามารถวางได้เว้ยเพื่อนๆเห็นไหม
เห็นปะ นี่มันคือสิ่งมหัศจรรย์มหัศจรรย์นะไม่ใช่มหัศจรรย์ <laughs> มหัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับดูสิโอ้โหนี่มันเป็นวัฒนเอ่อวัตกรรมใหม่เลยนะครับที่ล้ำล้ำโลกขึ้นมาอื้อหือดูดิ เออก็ขึ้นไปได้อะ แต่เราไม่สามารถเดินตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มันเหมือนเป็นบาเรียแบบใสๆที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง แต่เราจะพิชิตภูเขาเอเวอเรสต์เขานี้กันนะครับผมต้องทำได้ครับ <laughs> งั้นคอนเทนต์วันนี้ก็พยายามไต่ถึงเขาแล้วกันนะเออ แล้วก็อ่าท่อนไม้นะครับเราสามารถวางเป็นขั้นบันไดแล้วมันก็เรียงไปหน้าตลอดเลยนะเออดีดีหน่อย อย่างนั้นคือแน่นอนเลยคือว่าเราสามารถปีนขึ้นไปได้แน่ๆครับแต่ว่าเราต้องใช้ไม้เยอะนั่นเองครับเพื่อนๆแต่ผมจะตัดได้หมดเลยนะไอ้ต้นไม้ตรงเนี้ยนะครับเคลียร์ให้หมดเลย น่าจะใช้อีกสองต้นน่าจะพอละมั้งนะเดี๋ยวลองดู เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันไม่สามารถเข้าได้เอ้า โอเคตรงนี้เข้าได้ลึกสุดตรงนี้นะครับผม อ่าลึกสุดได้แค่นี้แล้วก็เดินไม่ได้แล้วเห็นไหม กระโดดปีนไม่ได้ด้วยเนี่ยมันจะติด มันติดอะไรไม่รู้ว่าเอ้ยตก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 ใจเย็นๆ อ่าขึ้นไปปึ๊บ กระโดดนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวางแบบนี้มันวางยากนี่หว่าลืมไป อ่ะเราต้องยืนวางตรงนี้ อันแน่เริ่มมีเหลี่ยมกับผมอีกแล้วเหรอ วางไม่ได้จริงเหรอพี่ โอ้โหไปขึ้นเขียวล่ะอุ้ยขึ้นแดงแล้วครับตรงนี้โอ้โหเสียดายว่ะ อืมงั้นเป็นแนวนี้แล้วกันเออแนวนี้ได้อยู่ครับเออนี่มันต้องอย่างนี้ อันนี้ปีนขึ้นได้ไหม อ่าเหยียบได้ครับโอ้โหแจ่มแจ๋วไปไปไปพยายามกันต่อ สนุกแล้วแหละวันนี้ ไม่มีอะไรทำไม่มีคอนเทนต์กูปีนเขาแล้วกัน <laughs> นะหาวิธีปีนเขานะ เขานี่จริงๆมันปีนไม่ได้ก็เอา ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ มันจะได้มีคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์บ้าๆบอๆอืมนี่กระโดดไปปึ๊บฮันนี่เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้แล้วอ่ะเอ้า อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหโคตรเจ๋ง เอ้ยอุ้ยโอ้เหมือนผมลอยได้อ่ะ ยัดเข้เอาว่ะ อือหือ นี่ผมไม่เคยเห็นวิวแบบใกล้ๆบ้านเลยขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ยถือว่าเป็นวิวที่แจ่มแจ๋วมากครับแต่ว่าต้องพยายามขึ้นนิดนึงนะ <laughs> เอาเอาเอาจะขึ้นจะลงวะเนี่ย นะอันนี้ก็พิสูจน์ได้รู้นะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับเมื่อเราพยายามก็ถือว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับกับสำหรับความพยายามของเรานะครับ <laughs> นะความหมายของผมอาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับนะ ชอบมีเพื่อนๆน้องๆมาเม้นว่าพี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามเอ้ยความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหมใช่ครับในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นแหละ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าทุดยอดทุดยอดหัวเปล่านะครับอันนี้คือทุดยอดคือทุดยอดคือที่สูงลิบๆนะครับ เอ่อที่สูงลิบๆก็คือแบบที่สูงมากๆนะที่สูงที่สุดอะไรประมาณนั้นส่วนฝั่งนู้นนะเราไม่สามารถออกได้นะครับเพราะว่าถ้าลงไปปุ๊บตกแมปก็คือจะไปวาร์ปไปอยู่ที่ฟาร์มของเราเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันรอพัฒนาอยู่นะครับ เห็นไหมมีเขาอยู่รอบรอบรอบพื้นที่เลยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราจะกระโดดลงเขาเนี่ย คิดว่าจะตายไหม <laughs>
<laughs> เกมนี้ไม่มีหลอดเลือดนะครับ แต่ว่าถ้าหมากัดหมีกัด ตายได้นะครับผมนะ ผมเคยโดนหมีกัดกระชากคอในป่าตอนช่วงเล่นแรกๆครับตายเลยเว้ย ตายปุ๊บต้องโหลด save ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่สูงเนี่ย ถ้ากระโดดลงไปจะตายหรือเปล่าวะ ลองกันดูไหมมาไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะแหมเสียเที่ยวไม่ได้ครับ ตรงนี้น่าจะพื้นที่สูงกว่าปะ ลุยกันเลยยูฮู บินได้ <laughs> โอ้โห ไม่ตายครับผม <laughs> โอ้ความสูงไม่มี damage กับตัวละครเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ตบเนี่ย เฮ้ย เอ้า ตัวนี้ขึ้นได้เหรอ ตายแต่พระเจ้า ตอนนี้ฉันมาถึงภูเขาปริศนาแห่งนี้ จริงๆแล้วมันมีเหมือน barrier อะไรที่ปิดกันอยู่ ฉันไม่สามารถขึ้นไปได้เลย ตายแต่พระเจ้าเนี่ย ถ้าฉันกระโดดทางนี้ มันไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะ โอ้มันสุดยอดมากเลย และเมื่อฉันเดินขึ้นไป มันจะเหมือนมี barrier อะไรเตะฉันให้ออกมาตลอดเวลาเลยนะ ให้ตายแต่พระเจ้า โอ้โห มันสุดยอดมาก มันเกิดขึ้นได้ไง นี่คือปรากฏการณ์ของธรรมชาติ แต่ถ้าฉันขึ้นทางนี้จากสิ่งที่ฉันประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะ ให้ตายแต่มันขึ้นได้ครับเพื่อนๆนะ เนี่ยมันสามารถกระโดดขั้นบันไดแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหินได้เลย โอ้สุดยอดมากเลยแม่สาวน้อย <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย ไปอย่างน้อยๆครับ เราได้พิชิตเขาลูกนี้แล้วแล้วกันนะ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกัน ไปหาอะไรทำต่อดีกว่า อืม มันมีอะไรให้ผมปีนป่ายได้อีกไหมวะแถวๆนี้นะ มีอยู่อีกหรือเปล่าวะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนเอ่อ diver นะ ไอ้บ้าน diver ที่ว่ามันยังไม่เอาเข้ามา หลังจากหาอะไรเล่นมันตั้งนานนะครับ ก็ตอนนี้เจอพื้นที่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นบ้านของพี่เต้เซนไฟเยอร์นะครับ ที่ผมเรียกว่าบ้านพี่เต้นะครับ มันเหมือนบ้านของเต้เซนไฟเยอร์จริงๆนะ <laughs> โดยที่แบบว่าเป็นบ้านที่แบบว่าล้อมด้วยกำแพงที่แบบสูงๆนะ แล้วก็ข้างในก็เป็นบ้านหนึ่งหลังโดดๆอยู่เห็นไหม โคตรเหมือน เอ้า แล้วผมลงมาแล้วเหรอ <laughs> แล้วกูจะขึ้นไปไงวะเนี่ย <laughs> ช่างมันครับผม มา เดี๋ยวเรามาสำรวจ อ๋อ ตรงนี้มันมีฟาร์มด้วยครับผมนะ เออมันเป็นคอกเล็กๆนะครับ เอ้ย สวยว่ะ แจ่มว่ะ เออ ถ้าบ้านเรามีแบบนี้ด้วยก็สวยน่าดูเลย ดูดิ นะครับ มันเป็นเอ่อคอกฟาร์มเล็กๆ ข้างบ้านนั่นเอง แล้วก็มีแทงน้ำด้วย ว้าว สุดยอดมากเลย ประตูเปิดไม่ได้นะครับ บ้านมันคล้ายๆกับบ้านของเราเลยนะ ระดับเดียวกันเลยหรือเปล่าวะ เอ้ย อ๋อ อันนี้มันเตี้ยกว่านะครับ ของบ้านเรามันจะมีสองชั้น แต่ว่าคล้ายๆกันเลย ข้างในไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรวางไว้เลยนะครับ เป็นบ้านลายๆบ้านร้างๆ พี่เต้ไม่อยู่เหรอ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับผม <laughs> มาบุกบ้านเขานี่จะโดนยิงไหมเนี่ยนะ ปืนยิ่งเยอะๆอยู่ด้วย อันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคอนเทนต์จะให้ทำนู่นนี่นั่นอะไรก็เสนอแนะนำมาได้เลยนะเพื่อนๆนะ อยากดูอะไรยังไงนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ คือตอนนี้เอาตรงๆนะ หมดคอนเทนต์จริงๆครับ คือ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับ <laughs> สิ่งที่ผมทำมาคือผมทำไปหมดแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆนะ มันมันหมดแล้วจริงๆ คือตอนเนี้ยภาวนาคือรอให้ patch ใหม่มา เพราะว่า patch ใหม่เนี่ยมันจะรีตัวเกมใหม่หมดเลยนะครับ พวก save อะไรก็คือโดนรีทิ้งหมดเลย แล้วก็ตัวเกมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งดุ้นนะครับ ก็คือแบบเราสามารถวางบ้านได้ว่าจะสร้างบ้านตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ผู้พัฒนาเขาแจ้งไว้คร่าวๆนะครับเพื่อนๆนะ หวังว่ามันจะเอ่ออัพ patch มาเร็วๆนี้นะครับ เนาะ สำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน คิดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> ช่วยคิดหน่อยแล้วกันครับ ชื่นชอบเกม Ranch Simulator นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เช่นเคยนะฮะ คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม ถ้าคิดอะไรออกนะ <laughs> ไปแล้วครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.